จากอนัตตาสู่ศูนยตา ตอนที่สาม สองกระบวนท่าสู่ความว่างเดียวกัน เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำเรื่อง สองกระบวนท่าสู่ความว่างเดียวกัน บทสรุปแห่งอนัตตาและศูนยตา เพื่อพิจารณาว่า แม้กระบวนท่าจะแตกต่าง แต่เป้าหมายที่ทั้งสองมรรคานี้พยายามจะชี้ไปนั้น คือเป้าหมายเดียวกันหรือไม่ ตลอดการเดินทางของเรา เราได้เห็นถึงชั้นเชิงหรือระดับของภูมิปัญญาที่แตกต่างกัน ระหว่างอนัตตาและศูนยตา ดังที่ท่านผู้เจริญได้ปรารภไว้ว่า เปรียบประดุจมวยคนละรุ่น บัดนี้เราจะมาสรุปภาพรวมของกระบวนท่าของนักมวยทั้งสองนี้ กระบวนท่าแห่งอนัตตา คือ ปุคละในรัตมยะ ความว่างเปล่าแห่งบุคคลนั้น กระบวนท่านี้เน้นการวิเคราะห์และแยกส่วน เป็นกระบวนท่ารับที่มุ่งเน้นการป้องกัน และทำลายจุดศูนย์กลางของข้าศึก คือความยึดมั่นในตัวตน เป้าหมายหลักคือการทำให้ผู้ปฏิบัติ เกิดความเบื่อหน่ายหรือนิพพิทา คลายความกำหนัดหรือวิราคะ และหลุดพ้นหรือวิมุตติจากความยึดมั่นในขันธ์ห้าของตน เป็นกระบวนท่าที่ทรงพลัง และเพียงพอที่จะนำไปสู่การเป็นพระอรหันต์ กระบวนท่าแห่งศูนยตา คือ ธรรมในรัตตมยะ ความว่างเปล่าแห่งธรรมนั้น กระบวนท่านี้มิได้หยุดอยู่แค่การป้องกัน หากแต่ยังรุกกลับ โดยการขยายขอบเขตของการพิจารณา ออกไปสู่สรรพสิ่งทั้งปวง เป็นกระบวนท่ารุกที่ชี้ให้เห็นว่า มิใช่เพียงแค่ตัวเราเท่านั้นที่ว่างเปล่า หากแต่ข้าศึก สนามรบ และอาวุธทั้งปวง ก็ล้วนแต่ว่างเปล่าจากแก่นสารที่เที่ยงแท้เช่นเดียวกัน เป้าหมายหลักคือการทำให้ผู้ปฏิบัติ ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในทุกๆสรรพสิ่ง จนไม่เหลือสิ่งใดให้ยึดเหนี่ยวทั้งในสังสารวัฏและพระนิพพาน อันเป็นพื้นฐานสำคัญ ที่จะนำไปสู่การบรรลุถึงความเป็นพระโพธิสัตว์ และพระพุทธเจ้า แล้วกระบวนท่าทั้งสองนำไปสู่สังเวียนเดียวกันหรือไม่ คำตอบคือ ใช่ อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ชั้นเชิงจะแตกต่าง แต่สังเวียนหรือเป้าหมายที่แท้จริงก็คือสังเวียนเดียวกัน นั่นคือ การดับสิ้นซึ่งความทุกข์อันเกิดจากความยึดมั่นถือมั่น อุปมาที่หนึ่ง การถอนลูกศร หากความทุกข์เปรียบประดุจการถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ อนัตตา คือการสอนให้เรารีบถอนลูกศรออกจากร่างกายของเราโดยเร็วที่สุด โดยไม่ต้องไปสนใจว่า ใครเป็นผู้ยิง หรือลูกศรทำมาจากอะไร นี่คือเป้าหมายเร่งด่วน เพื่อดับทุกข์เฉพาะหน้า ศูนยตา คือการก้าวต่อไปอีกขั้น คือการพิจารณาจนเห็นว่า ทั้งร่างกายของเรา ลูกศร ยาพิษ และผู้ยิง ล้วนแต่เป็นเพียงภาพมายา ที่เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ว่างเปล่าจากแก่นสาร เมื่อเห็นเช่นนี้ ความหวาดกลัวต่อการถูกยิงในอนาคต และความโกรธแค้นต่อผู้ที่ยิงเราในอดีต ย่อมสลายไปด้วย อุปมาที่สอง การตื่นจากความฝัน หากการยึดมั่นในตัวตน เปรียบประดุจฝันว่ามีโจรกำลังจะเข้ามาปล้นบ้านของเรา อนัตตา คือเราพิจารณาในความฝันนั้น จนเห็นว่า บ้านหลังนี้ไม่ใช่ของเรา มันเป็นบ้านเช่า เมื่อเห็นเช่นนี้ ความกังวลและความทุกข์ใจ ย่อมลดน้อยลงไปอย่างมาก ศูนยตา คือการตื่นขึ้นจากความฝัน เมื่อเราตื่นขึ้น เราก็จะประจักษ์แจ้งว่า ทั้งบ้านและโจรไม่เคยมีอยู่จริงตั้งแต่แรก ความทุกข์ทั้งปวง ย่อมอันตรธานหายไปในทันที ดังนั้น อนัตตาและศูนยตา จึงมิใช่สิ่งที่ขัดแย้งกัน หากแต่เป็นลำดับขั้นของปัญญา อนัตตา คือบทเรียนภาคบังคับ ที่นักเดินทางทุกคนต้องผ่าน เพื่อรื้อถอนอัตตาอันเป็นศูนย์กลางของปัญหา ส่วนศูนยตา คือบทเรียนขั้นสูง ที่ขยายขอบเขตของความว่าง ให้ครอบคลุมไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อนำไปสู่อิสรภาพอันสมบูรณ์ที่ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่น แม้กระทั่งในความหลุดพ้นของตนเอง การสาธยายธรรมในชุดมรรคาแห่งความว่าง จากอนัตตาสู่ศูนยตา ก็ได้จบลงโดยสมบูรณ์ ณ บัดนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร